สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ขี่รถไปทำงานแต่เช้าๆนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตามบ้านพักของค่ายทหารนะครับทุกคน บรรยากาศก็สดชื่นมากนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนี่คือดีมากเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้รถก็เริ่มจะติดนะทุกคน ตอนเช้าๆช่วงประมาณสองโมงเช้าก็คนเยอะมากเริ่มไปทำงาน ตอนนี้ก็ต่างคนต่างมีหน้าที่ทำงานนะครับ ตอนนี้ผมก็ขับรถชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบนะทุกคนนะ เพราะว่าที่ทำงานเราไม่หนีหายไปไหนอยู่แล้วนะ เราก็ต้องมองซ้ายมองขวาก่อนที่เราจะไป ถ้าไม่งั้นก็เรียบร้อยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ออกถนนใหญ่แล้วก็มีรถค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคน ก็ขี่สวนไปสวนมา ตอนนี้ทหารทุกคนก็เริ่มออกไปทำงานแล้ว ช่วงเช้าๆก็มีรถ เห็นไหมครับ รถเยอะมากนะทุกคนเห็นไหมจอดต่อคิวอยู่ ตรงไฟแดงก็ไฟแดงข้างหน้าก็น่าจะเยอะนะทุกคน ตอนนี้ก็ผ่านปั๊มน้ำมันมาแล้ว นี่ปั๊มน้ำมันของค่ายทหารนะครับทุกคน ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันพลเก้าของเรา ตอนนี้มีป้ายขวากาญจนบุรีตรงไปบ่อพลอยนะทุกคน บรรยากาศช่วงนี้คือสีเขียวขจีนะทุกคน เนื่องจากฝนตกหนักในอาทิตย์ที่ผ่านมานะทุกคน ก็คือหญ้าเขาได้น้ำแล้วก็เริ่มเขียวขจีนะทุกคนนะ บรรยากาศช่วงการเดินทางของเราก็เย็นสบายนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆรอติดไฟแดงนะทุกคน ตอนนี้เราก็จอดรถก่อน นี่มีพี่ๆทหารอยู่ข้างหน้าเรา สามสี่คันมอไซค์นะ รถกระบะก็เป็นของทหารหมดเลยนะทุกคน ตอนนี้ไฟเขียวแล้วนี่ รถกระบะคันสีเขียวพ่นควันนิดหน่อยนะทุกคนนะ ผมก็ใส่แมสนะ ก็ปล่อยสารพิษนิดหน่อยนะทุกคนนะ ก็เป็นรถเก่าแล้วเข้าไม่มี ทหารก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะทุกคนนะ ก็เยอะมากนะครับ ตอนนี้ผมก็ใกล้ถึงที่ทำงานแล้ว ก็ดับเครื่องชนเลยนะทุกคน จอด นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านกาแฟแบ็คไทเกอร์ของเรานะครับ ก็ถึงที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ